สวัสดีครับ สวัสดีครับ แอบดู
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราถ่าย
สวัสดีครับพี่พี่สื่อทุกคนสวัสดีครับผม
หน้า
หน้าเป็นเงาอะฮะ ราหูอมเหรอฮะไม่นะ หรือว่าเราอย่างนี้หนูไม่ได้
อ๋อมันตกเหรอ
หรือว่าอย่างนี้
อ่า วันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีครับผม ของเราทั้งสองคนเพราะว่าเป็นการ ไม่เป็นวันสำคัญที่เรา
อ๋อ
ทำ photobook มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ครับผมซึ่งครั้งนี้ก็ตามคอนเซปต์
อุ้ย
Be Closer นะครับผมใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ซึ่งดูทาง X มาก็เห็นรูปที่แบบเราแบบว่ายังไม่ได้เห็นมาก่อนซึ่ง เหมือนหิวข้าวอ่ะหนู
ฮะ
อืม
เหมือนจะกินแก้มหนูอะไรเงี้ย
เฮียเห็นคนเดียวผมยังหนูยังไม่เห็นเลยแฟนๆเอามาลงครับ
ตามคอนเซปต์ ใช่เพราะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นที่แฟนๆได้แบบ photobook แล้วก็เห็นรูปต่างๆในเล่มครับผม
ได้ข่าวว่ามีความพิเศษมากๆเลยครั้งนี้เพราะว่าเราแบบทำแทบแบบทุกอย่าง
อืม
ใช่ลงทุนกันเองแล้วก็คิดคอนเซปต์แล้วก็สลับกันถ่ายด้วยครับผม
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
คอนเซปต์ก็นี่เลยครับ ZeeNuNew Be Closer ครับอย่าง เล่มแรกเมื่อปีที่แล้ว ก็ จริงๆก็มีความใกล้ชิดแล้วแหละครับแต่ว่าคอนเซปต์ปีนี้ มันจะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับเพราะรู้สึกว่าแบบหนูกับเฮียก็รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะนี่ก็ใกล้จะ
3 ปีบวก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 
3 ปีตอนนี้3กว่าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
แต่อายุเรายังเท่าเดิมยังเด็กเหมือนเดิม
นานแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีให้แฟนๆได้แบบว่าเห็น moment ที่มันใกล้ชิดใกล้ชิดกันเยอะๆก็น่าจะน่ารักดีครับเพราะปกติอย่างถ้าเกิดว่านอกซีรีส์จะไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดให้แฟนๆใกล้ชิดกับเฮียให้แฟนๆเห็นขนาดนี้แต่พอเป็นรูปนิ่ง มันใกล้มากเลยครับจะดูตรงนี้เลยเหรอครับ
หนูเขายังไม่ได้ถามอะไรเขาถามเฉยว่า closer ประมาณ
อ๋อ
Closer แค่ไหน
ไหน
closer แค่ไหน
โอ้ยจริงๆตอน
ครับ มันไม่เห็นภาพหรอกครับ
จริงๆไปดูในเล่มครับผมจริงๆแบบว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ก็แบบว่าหูแบบว่าใกล้มากแล้วมันมีความแบบ
เขินไหม
เขินเขารู้สึกว่าน่าจะ
เหมือน
มันใกล้แบบว่าหลายอารมณ์มากครับผม
มันเหมือนถ่ายซีรีส์เลยอะครับ
อุ้ยนี่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
อ่ะถ้า ก็หลายคนก็พูดหลายคนก็พูดว่างั้นนะครับผม
หืม
ไปถึงหลายคนพูดว่าอะไรนะคะหลายคนพูดว่าเหมือน
แฟนๆจะเขียนว่า มันดูเหมือนจุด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 เอ๊ะเราก็คิดในใจเหมือนอะไรวะหนูก็เหมือนเฮียกับหนูไง
เหมือนงาน
เออ
และที่สำคัญก็คือทำลายสถิติของปีที่แล้วด้วยก็คือปีนี้50 ล้าน
โอ้
โอ้ก็แบบตกใจเหมือนกันครับตกใจมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงๆตอนแรก
ใจ
ก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแฟนๆจะแบบอุดหนุนมากน้อยแค่ไหนครับก็อยากให้แฟนๆซื้อไปเก็บกันไว้เยอะๆอยู่แล้วครับแต่ก็จริงๆสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับไม่โกรธด้วยเพราะแค่แบบ จริงๆที่แฟนๆสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วก็ยอดขายที่ก็เยอะมากๆในปีนี้ด้วยครับขอบคุณ
อืม
มีกี่พันหน้าคะมีกี่พันหน้า
ทุกคนเลยครับ
โอ้ยถึงพันหน้าเลยฮะ <laughs> มีหลายหน้าครับเพราะว่าแพ็กเกจของเราดีมากเราตั้งใจทำมากเพราะว่าเราอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เรา gift ไว้ข้างในหรือว่าหน้าปกหรือว่าคุณภาพกระดาษ
อืม
รูปต่างๆหรือว่าคอนเซปต์ในการเรียงรูปจาก
ใช่ครับ
เลือกเองทำเองทุกอย่าง
ใช่จากแบบว่าทางทีมว่าจะวางรูปยังไงให้มันมีความหมายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอีกเล่มหนึ่งในชีวิตของเราทั้งสองคนที่ได้ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่า
ช่วยกัน
support ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือว่าแฟนชาวไทยนะครับผมโซนนานุชาชายทุกคนที่ support ก็ อยากให้มีเก็บไว้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า ทุกคนแค่ support เราไม่ว่าจะผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แชร์หรือต่างๆเนี่ยมันก็ดีแล้วครับผมแล้วแต่คุณธรรมทุกคนเลยซึ่ง จริงๆเดี๋ยวแอบยืมของเพื่อนคนที่อุดหนุนไปดูก็ได้ครับผมไม่ก็ไปขโมยของเพื่อนก็ได้
ขโมยเลยเหรอเฮีย
ขโมยเลย
เอาแสดงว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ของตัวเองหรอ
มีเล่มที่แล้วก็มีเล่มนี้ก็มี
เก็บครับเรื่องที่แล้วยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ
เราใช้แบบเวลากระบวนการเยอะนานไหมคะสำหรับกว่าที่จะออกมาเป็น
จริงๆมันก็ใช้
อืม
พอสมควรอยู่ครับก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่น้อยไปครับผมเรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรึกษาว่าหนูอยากทำแบบคอนเซ็ปต์แบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ไหนจริงๆเราก็มีปรึกษาทางค่ายด้วยเพราะทางค่ายก็ช่วย
อืม
support ครับผม
ใช่ครับ
อย่างอันนี้เราบอกได้ไหมว่าแบบใครเป็นคนแบบเสนอ concept ไอเดียไหนเพราะว่ามันมีแบบหลายอย่างมากเลยในเล่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออสักนิดสักหน่อยอะไร
ตั้งแต่เหมือนปีที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากทำ photobook ที่แบบว่าสลับกันถ่าย ใช่
จริงๆเล่มนี้มีสลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่มีสลับกันถ่ายด้วย
สำหรับกันถ่ายด้วย
ใช่แล้วตอนที่แบบสลับกันถ่ายก็เราก็ถ่ายเองจริงๆครับเฮียก็ถ่ายเฮียปกติเฮียถ่ายเก่งอยู่แล้วครับเฮียถ่ายสวยแต่ตอนที่ผมถ่ายอ่ะ
เอออะไร ไม่เก่ง
มันแบบปกติผมถ่ายรูปไม่ค่อยสวยแล้วก็บอกเฮียว่า
ก็เลยจับนี่หนู มุมนี้โอเคน้องเฮียก็
ไอเฮีย เฮียล็อกไว้เลย <laughs> ผมก็มีหน้าที่แค่กดกดเฮียก็
มีล็อกด้วยแล้วก็หนูก็ถ่ายเองด้วยครับผมใช่
โพสต์ส่งเฮียไป <laughs> ก็เป็น
และที่สำคัญนี่คือครบรอบคน2
น่ารักดี
ปี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็2 ปีไม่ได้น้อยเลยนะครับผมรู้จักกับเฮียมาก็3 ปีนิดๆเองโซนๆอยู่มาแบบเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่อยู่มาเกิน ครึ่ง ครึ่งทาง
หนูรู้ไหมว่ารู้จักเฮียมาตั้งแต่เฮียสมัยเลข2เป็น3มาเนี่ย
ของเรา <laughs> อ๋อมันคาบเกี่ยวพอดีนะ
โอ้ยแก่เวอร์
ไม่แก่ ครับก็อยู่กับโซนๆมา2 ปี2 ปีแล้วดีใจที่ทุกคนแบบยัง support ถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่รู้สึกว่าระยะเวลามันก็แบบนานแล้วเนาะคือแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบ support เราทั้งสองคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมากที่ มนุษย์คนเราแบบว่ามันจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่า support เราแล้วก็สนับสนุนว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหนูหรือเฮียหรือว่าผลงานคู่กันนะครับผมซึ่งตรงนี้เรารู้สึกแบบดีใจมากๆ
มันมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราแบบว่าได้แบบมานานแล้วก็ยังแบบ
อืม
เออวิธีอะไร
มันไม่ลดลงเลยอ่ะเออ
ไหนหนูลองพูดดิวิธีอะไรมัดใจสน
มันมีไหมสำหรับเราสองคน หรือแบบ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้เขายังอยู่กับเรา
หรือว่าหนูใช้หน้าตาเป็นอาวุธ
อ่า
ก็
อันนั้นเอออันนั้นตกคุณได้หรือ
ฮะ
แล้ว
เปล่าอันนั้นอ่ะ
ทำไมหน้าตาหนูมันทำไมครับ
เป็นอาวุธไง
ทำไมมันดีเหรอ
ก็
<coughs> เอาช็อตแรงมากเลย
ถ้าหน้าตาหนูไม่ดีใครจะมาชอบหนู
อ๋อ
เออก็เหมือนกันกับการใครถ้าหน้าตาเฮียไม่ดีใครจะมาชอบเฮีย
อ๋อแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
เออ แล้ว พอมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนมันก็ยิ่งทวีคูณความดี
เอ้า อ่ะแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
ดีครับดีดี
อ่า
ต้องการตรงนี้ใช่ไหม
เอ๋
ต้องการอันนี้แหละครับ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งแบบว่าแกล้งเดี๋ยวนี้
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆบ้างคะวันนี้
จริงๆมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นงานแบบ ฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาเจอพวกเราทั้งสองคนแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยในตามสไตล์ของเราทั้งสองคนครับผม
ใช่ครับเหมือนเป็นงานที่แบบว่า รวมจริงๆงานนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับใช่ก็เหมือนเป็นงานที่มานั่งเมาส์กับแฟนๆน่ะนานๆทีจะได้แบบมี moment ได้คุยกับแฟนๆเยอะเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่สายไมค์แล้วก็คุยไป
ใช่แล้ววันนี้ก็แฟนๆน่าจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่นเยอะเลยครับ
ใช่ prop คือเยอะมากเลยนะข้างนอกอะตอนนี้เขาเตรียมมา
เหรอฮะ
รอดูเลยครับ
อ่ะ ต้องเลือกแล้วล่ะ <laughs> ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ
เลือกอัน
นี
แล้วก็อยากจะรู้ว่าคือเราชอบอันไหนกันบ้างอ่
่
แล้วภาพไหนที่แบบว่าผัดกันถ่าย
ะ
อืม
ว่า
ว้าว
วายวายวาย
อันนี้หน้าหลัง
เอาหน้าไหลนี่ละครับ
อันนี้หน้าแต่ผมช
<laughs> สวยทั้ง
อบคอนเซปต์นี้มากสวยมาก
อันเนี้ยสวยมากเลยครับเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ
อารมณ์มันหนูตกสวรรค์มาไงเหรอ
มันสวยอ่ะ
ทำไมลืมตาแล้วมาเจอเทวดาเหรอคะ
ไม่รู้ โอ้ย เก๋อะครับคิดได้ไงอะ <laughs> ชอบอ่ะ
เก๋
ชอบ ชอบอะไรคะ
ชอบ photobook ครับ
มีรูปไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอันไหนที่อยากจะโชว์นิดนึงไหมคะเผื่อใครแบบ ไม่ได้ครอบครอง
อยู่ตรงนี้ไง อันนี้ที่เฮียถ่าย
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ที่เฮียถ่ายผมครับ
อันนี้ที่จะถ่าย เออแล้วก็จับแล้วก็
นี่
นี่ภาพที่เต็มไปด้วยความรักเนาะ
เฮียก็จะถือกล้องแล้วก็จะแบบว่าจับ
ใช้อะไรถ่ายคะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ฮะ
อืม
เอานึกว่าถ่ายฟิลเตอร์ใจ
น่ารักมากเลย
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหนถ่ายน้องคะ
ฮะ
ฟิลเตอร์ไหนคะ
ฟิลเตอร์ไหน
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็น่ารักครับผม
อืม อืม
ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่ใช้ Photoshop
และอันไหน
อ่ะรูปไหนที่น้องถ่าย
เนี่ยชอบเล่มนี้
ที่หนู ที่หนูถ่ายให้เฮียจริงๆชุดเนี้ยก็มีที่หนูถ่ายให้เฮียอยู่นะ
จริงๆก็แอบดู
ชอบอันที่มันมีผ้าห่มผ้าห่มอ่ะ
ชอบอันที่มีอ๋อผ้าห่ม
คอนเซปต์หมอนอิงครับคอนเซปต์หมอนอิงมันก็ต้องมีแบบ
นี่ไงผ้าห่มผ้าใช่ใส่ผ้าห่มนี่
นี่หนูเพิ่งเห็นแน่เลยหน้าเนี้ย เฮ้ยหน้านี้ไม่ต้องเปิดให้ใครดู
ไม่เปิดให้ดูหรอกครับ
เก็บไว้
นี่
เราอ้วนมากเลยอ่ะ
หนูให้ดูรูปนี้นะ
เออเออใช่นี่
นี่ อันนี้ผมถ่ายครับ
ไม่ต้องโชว์ก็ได้หนู
อ้าว
อันนี้คอนเซปต์อะไรคะอันเนี้ย
อ้าวอันนี้สวยอ่ะ อันนี้แบบว่า
อุ้ยเปิดค้างนานไปแล้ว
เอาเปิดนานไปเหรอครับ
เขิน
อันนี้เหมือนตอนที่อยู่บ้านแล้วตอนแบบเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอนก็ได้ครับ
ก็คือแสดงว่าตื่นมาแล้วหล่อเลยอย่างนี้
อืม หล่อเลยครับคนอะไรก็ไม่รู้
อวยไปงั้นแหละหนูอ่ะ
หนูก็พูดไปงั้นแหละครับ
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริง
แล้วไหนที่แบบ
ไม่แก้ด้วย
ล็อกกล้องให้น้องกดอย่าง
นี่อยู่เล่มนี้ ผมเห็นเล่มนี้อยู่ที่ชอบแต่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าไหนเพราะมันไหลหน้ามาก
หนูช่วยหา ส่วนใหญ่ที่เราสลับกันถ่ายก็จะมีอันเนี้ย
โอ้โหไม่คิดว่ารูปนี้แบบ ส่วนใหญ่จะอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คืออมยิ้มตลอด
เห็นแล้วแบบ <laughs> ผมยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะ
หน้าไหน
น่ารักมากเลยอ่ะ
เปิดหน้านั้นค้างไว้แล้วเหรอ
ผมเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ารัก บางทีเราเลือกรูปไหนเราลืมแล้วเหมือนกันเนี่ยเพราะมันเยอะมาก
ถ้าที่ล็อกมุมน่าจะเป็นชุดแรกนะหรือว่าอันนี้เหรออ๋ออันนี้เฮียถ่าย
นี่นี่ด้วย นี่น่ารักครับ
เอ้ยน่ารั
คอนเซ็ปต์แบบว่าอยู่บ้าน
ก
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อันนี้เป็นสายตาแบบไหนคะนุนิวสายตา
สายตาแบบไหนอะ
หนูทำหน้าอ้อนสิ
เออ
ไหนขอท่านี้สักท่าหนึ่งได้ไหมคะ
สมมุติว่าเป็น อันนี้ล่ะครับ
อ่ะสมมติเอาเฮียเอานู่นสมมติวางหนังสือบนหัวแล้วหนู
สมมุติมีหนังสือ
ทะดาน
อืม
ถ้าอย่างนี้พี่ขอสามคำสำหรับ photobook เล่มนี้หน่อยสิ
สามคำสำหรับ photobook เล่มนี้
โอ้ยผมมีครับ
เออ
ยิ้มแก้มปริเลย
ของผมเอา
พรีเวดดิ้ง
หืม
เฮียหนูเหมือนแล้วกัน
ฮะเหมือน
เอาเหมือนอะไรต่อไปก็ทุกคนก็ไปเติมคำในช่องว่างเอง
อืม
อ่ะฝากงานของเราหน่อยเลยค่ะตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนกันแล้วบ้าง
อืมหนูฟัง
ครับก็อ๋อตอนนี้ผลงานใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยก็ฝาก photobook ของเราสองคนด้วยนะครับเป็น photobook เล่มที่2ของเฮียกับหนูครับก็ลงทุนกันเองเลยแล้วก็ได้ค่ายดูมันดิมาช่วยทำด้วยครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราสองคนที่คิดคอนเซปต์ต่างๆใช่ครับก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า แบบกระแสตอบรับดีมากอาจจะมีเล่ม3ก็ได้เล่ม3จะเป็นคอนเซปต์แบบไหน
เล่มสามไม่มีหน้าเฮียกับหนูละถ่ายวิวกันเอง
แล้วจะมีคนซื้อหรอครับ
ได้ไหม จะมีคนซื้อไหมอ่ะ มีดิเพราะว่าเราถ่ายหนูตั้งใจถ่ายแล้วเฮียก็ถ่ายไง
แต่มันไม่มีหน้าเรานะ
หน้าปกอ่ะหน้าปกมีหน้าเดียว
เป็นหนูหนูไม่ซื้อ <laughs> เป็นหนูว่ามีหน้าเราหน้าเดียวไม่ซื้อนะ
อ๋อโอเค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  โอเคโอเคโอเค
เขาก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยส่วนผลงานอื่นๆก็ ถ้าเป็น
ซีรีส์เรา
ซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ยข้ามฟ้าเคียง
ล้านวิวแล้ว
ล้านแล้ว
trailer ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนจะ1 ล้านวิวประมาณแบบช่วง
บวก
10ประมาณตอน10วันครับตอนที่หลังจากปล่อยไปแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังรออยู่ครับเพราะว่า จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆมากๆเลยจริงๆนิ่งเฮียก็หาว่าซื้อว่าลงทุนแล้วครับเรื่องนี้ลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับอีกไม่นานจริงๆตอนนี้ก็ plan ไว้บ้างแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็บวกกับยังมีซีรีส์เรื่อง
ใช่ไม่นาน
Zomvivor ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่ครับก็ยังไม่ปิดกล้องเลยได้อีกสักพักเลยครับเพราะว่าคิวด้วยเรื่องคิวด้วยแล้วก็ความละเอียดแล้วก็แบบ production ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับอยากให้แฟนๆรอข้ามฟ้าอยู่ครับยังไม่อยากให้แบบ
ใช่
ทิ้งพวกเราไปไหน
คิดว่าน่าจะแบบ ปลายปีนี้เนาะหนูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับบางทีเราแบบไม่ได้ลงทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า process แต่ละงานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้นักเขียนของข้ามฟ้าเป็นแบบคนที่เคยเขียน Netflix ป่ะหนูใช่ไหม คนที่เขียน Netflix มาด้วยก็เดี๋ยวดูกันว่าบทจะ change หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัวนิยายขนาดไหนให้มีความตื่นเต้นหรือว่าอรรถรสในการดูมากขึ้นครับผม
แต่เห็นแบบแฟนๆก็ชอบกันเยอะเลยนะครับผมก็ชอบ
ชอบไหม พี่ๆชอบไหมฮะ
ชอบ
เออชอบ
ชอบ
<laughs> ชอบคนเดียว
กำลัง
<laughs> ใช่
ชอบ
แอบถามสงกรานต์ที่ผ่านมานิดนึง สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะไปสาดน้ำอะไรยังไงกันบ้าง
สงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มีไปทำงานครับเราไปทำงานกัน2 วันแล้วก็มีไปเล่นน้ำด้วยกันวันหนึงแล้วก็ผมกลับบ้านครับ ใช่
อ้าว
หึ
แค่นี้เหรอครับ
อ้าว
<laughs> โอเค
อ่ะ
ส่วนผมก็ปีนี้เหมือนได้ออกมา เหมือนเสียงแมวเลย
<laughs> ที่เสียงแมวจริงอ่ะ
จริงๆเหมือนปีนี้ผมได้ออกมา เรียกว่าเปิดโลก ครับเพราะว่าปกติผมไม่ได้เป็นสายเที่ยวเท่าไหร่ปกติสงกรานต์ก็จะไปกับครอบครัวทุกปีเลยไม่ก็อยู่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ออกมา งานแบบ festival ออกมาเล่นน้ำครับใช่เฮียก็มาด้วย
ไปเล่นน้ำกันด้วย
ใช่มีหลาย แก๊งดูมันดีด้วยฮะ
เมลอนเหรอครับ
นอกจากเล่นน้ำแล้วได้เต้นเมลอนด้วย
อ๋อใช่ครับมางานที่สามย่านแล้วก็เต้นเมลอนล่อนโชว์เลยครับ
เต้นเมลอนโชว์ตอนสัมภา ษณ์ทั้งนั้นเลยนะไม่รู้วันนี้เราจะได้เห็น
คนไหนฮะคนไหน
มีหลายคนมาก
หลายคนเหรอนี่น่าจะมีหนูคนหนึ่งละอ่ะไปหนูไป
ฮะ หลายคนก็ต้องมีเฮียด้วยสิ
จะได้สักนิดสักนิดนะเพราะว่าไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยเหรอครับ
ได้นะ
ทุกคนลองให้ฟังไหมฮะ
ยังอยู่สงกรานต์อยู่
กลัวทุกคนบอกว่าเมื่อเห็นเราจะไม่ชอบเรา มันมีหลายสิ่ง
ต้องมีคนร้องนำไหมครับ โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
ร้องแบบ
เอาเลย
ร้องขึ้นมาเลย
ไม่ถึงหนึ่งวิเขาร้องเลย
โอ้ย
ร้องไงหนู
เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย ปิดหน้าด้วย
ปิดหน้าด้วยไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดหน้าเราขายของอยู่หนู
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จบแบบนี้
อ้าว
จบแบบนี้เลยฮะ
จริงๆยังไม่หมดเลย
ทำไมดาราจะไม่มีอะไรอยู่
จบจบจบ
เดี๋ยวถ้าผมอยากพูดอีกได้ไหมครับ
เอาอีกขายของ
อ๋อดูขายของหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ไฟอย่างเดียว
อยากฝากซิงเกิลด้วยอะครับ ซิงเกิล3ครับใช่จะมาแล้ว
ด้วย
4ด้วย
สามก่อน
3ก็มาแล้วครับก็อีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะปล่อยแล้วครับวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอีกไม่นานเกินรอเป็นเพลงที่เพราะมากๆวัน เอ้า
เอาพออยู่แล้ว
แกงแกงแกง
พอครับแบบ จริงๆ จะเรียกว่ามั่นใจไหมไม่รู้แต่ว่าเปิดให้แบบวันที่ถ่าย MV พี่ๆก็ชมว่า เพราะมากเลยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นเพลงที่ เป็นแนวที่ทุกคนที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ ใช่
เฮียการันตีไหม
ผมเหรอ
ต้องฟังคนแรกอยู่แล้วแหละ
ผมบอกเลยว่าเฮ้ยผมฟังเพลงที่3ที่4แล้วครับผม เพลงที่5ก็เหมือนแบบนิดๆแซมๆมา
ไปยัน5แล้ว3ยังไม่ปล่อยเลยอย่างเงี้ย
พี่ซีเลิกขิงกี่โมงคะ
อะไรนะ
เลิกขิงกี่โมง
มันดีจริงครับผมถ้าว่าบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีถ้าบอกว่าเพราะก็บอกว่าเพราะถ้าเพราะมากก็บอกเพราะมากแต่เพลงต่อไปเพราะมากฟังแล้วรู้สึกแบบ พูดได้ไหมนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวใจ ให้ไปคิดเองว่าอยากใช้คำพูด
มันมีอยู่ในเพลงหนูด้วยเหรออันเนี้ย
ไม่ใช่ท่าหนูแต่ความรู้สึกเขารู้สึกเป็นหัวใจแบบ
เพลงอกหักหรือเปล่
มันกินใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> แต่พอครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนรอฟัง
แต่บอกเลยว่าเพลงเฮียก็ไม่น้อยหน้า
เดี๋ยวเฮียก็จะมีเพลง
เพลงเฮียเป็นอย่างนี้เลยหัวใจ ยิ่งขวา
ของพี่ซีจะได้ฟังเมื่อไหร่ยังไงคะ
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็ <laughs> พยายามเลือกเพลงที่ที่สุดแล้วก็เป็นสไตล์เรามากที่สุดครับผมจริงๆพยายามอยากให้รู้สึกว่าเราลองแล้วเข้าปากมากที่สุดแล้วก็สบายมากที่สุดครับเดี๋ยวเราติดตาม
แล้วมันมีคำถามจากทางบ้านซิงเกิลคู่ คำถามจากทางบ้าน
บ้านไหนอะครับ บ้าน
บ้าน
แถวๆนี้
เคยแอบคิดว่าอยากร้องเพลงคู่หนูแต่ เราไม่มีบุญคู่หนูหรอกแบบว่าร้องเพลงคู่อะหนูเก่งไง
เอา
เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปต่างประเทศโอ้โหใครจะไปกล้า
ที่ผ่านมาเรา
ต้องเรียนแบบโอ้โห
เอา ที่ผ่านมาเราก็ร้องด้วยกันไม่ใช่หรอ
ไม่แต่เรารู้สึกว่างานอีเวนต์ไงหนูแต่ถ้า ศิลปินจริงๆอ่ะอีก step หนึ่งมันเป็นอีก feel หนึ่งไง แต่เป็นเกียรติฮะถ้าเรามีซิงเกิลเราก็เต็มที่ครับผม
เราก็เคยมีเพลงคู่กันนะมีซิงเกิลไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่แบบว่า ซิงเกิลแบบจริงๆจังๆไง
ก็ต้องมีสิครับ
อ่ะต้องมีแล้วล่ะ
เดี๋ยวกลับไปคุยกันก่อนครับ <laughs> เขากลับไปคุยกันก่อน
คู่เราค่ะฝาก
ค่ะสุดท้ายเนาะ
ครับ ก็ฝากZeeNuNewด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก photobook ด้วยแล้วก็ฝากทุกผลงานเราหลังจากนี้เลยนะครับก็มีให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่ของเราทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ผลงานเดี่ยวของหนูของเดี่ยวของเฮียนะครับผมก็ฝากด้วยเราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ฝาก
ครับ
support ทุกอย่างเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวหนูไม่พูดอะไรหรอ
ก็เฮียพูดครบหมดแล้ว
อีกนิดนึงคำเดียวคำเดียว
ฝากZeeNuNewด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ถือไว้เลย
ซีนี่ดูกล้องกลางหน่อยค่ะพี่เอ๊
ตรงกลางครับ
เสร็จแล้วกล้องหน้าจ้าคู่เลย ขอบคุณค่ะ
หนูไปก้อนไหนไว้ตรงนี้เลย ไว้บนหัวดีกว่า
ครับ อันนี้นี่
หนูไว้ตรงไหนอ่ะ
มาอันนี้นี่นี่ข้างแถวสอง
นี่เหรอ
ทำไมพร้อมกันนะ
ขออันนี้นะหนึ่ง
ครับผม
ครับ
อ่ะหนูไปฝั่งนู้น
ขอบคุณครับ
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนพี่ซีพี่ซี พี่ซีหนึ่งสองสามเออ
หนูจะยืด
กล้องนี้นะกล้องนี้
หนูจะทำไม
กล้องนี้กล้องนี้
เดี๋ยว
กล้องนี้กล้องนี้กล้องงาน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 
ใช้ก่อน
กล้องงานกล้องงาน
กล้องงานที่ไหนแล้วต้องดาราเดลี่ก็พูดไป อ่ะกล้องพี่น้องกล้องพี่น้อง
ครับ
ครับ
อ่ะพี่ซียังไม่พี่ซียังไม่มองเลย
โอเค
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณ
โอเคที่ขอฝั่งนี้นะคะแป๊บเดียว